วันนี้ผมก็จะมารีวิว วิทยุสื่อสารมิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์กับโดนัลด์นะครับ แล้วนี่เป็นแพ็กเกจของมัน ดูด้านหลัง มันบอกให้ใส่ ถ่าน AA 3ก้อน แล้วมันมีสอง เครื่อง แล้วผมใส่ถ่านแล้ว ถ้าจะเล่นก็ กดเปิดสวิตช์แล้วก็ ลูกเสาแล้วก็ กดปุ่ม
ไปกันเลย
แล้วก็นี่ ได้ มีสองเครื่อง นี่ บุ้งนายช่วยดึงไอ้นี่หน่อย
ใช้แบบนี้นะจ๊ะ
ใช่ สามารถคุยกันได้
ฉันไปก่อนนะ
รู้แล้ว
จะไปใกล้
รู้แล้วนะ รู้แล้ว
เก่งมากเลย